ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 เจ้าสัวปัดข้อเสนอยุงทองขอซื้อมูนิส 32 ล้านปอนด์ มีรายงานข่าวว่าเจ้าสัวน้อยฟูแล่มทีมในศึกพรีเมียร์ลีกเลือกปฏิเสธข้อเสนอจากยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่คู่แข่งร่วมลีกที่ขอซื้อตัวโรดิโกมูนิสด้วยค่าตัวรวมสูงถึง 32 ล้านปอนด์ฟูแล่มได้ทำการติดต่อพร้อมข้อเสนอ 26 ล้านปอนด์พ่วงด้วย add-on อีก 6 ล้านปอนด์แต่พวกเขาปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวตามการรายงานจาก Evening Standard บอร์ดบริหารของเจ้าสัวน้อยมองว่ามูนิสยังเป็นหนึ่งในแข้งคนสำคัญของทีมและเขาก็ยังเคยได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยโดยพวกเขาไม่คิดจะปล่อยแข้งซัมบ้าในช่วงซัมเมอร์นี้กระนั้นอาจยอมทบทวนหากได้รับข้อเสนอที่ยากเกินกว่าจะปฏิเสธสำหรับฟูแล่มกำลังติดตามกองหน้าอยู่หลายคนและอาจจะเสริมหัวหอกเพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อให้มูนิสและลาอูลคิมิเนสไม่ได้ย้ายทีมไปไหนก็ตามส่วนทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดนั้นอยากได้กองหน้าระดับท็อปเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าร้อนและคาดว่าจะหันไปหาเป้าหมายอื่นจากที่ข้อเสนอขอซื้อมูนิสโดนปฏิเสธโดยดาวยิงวัย 24 ปีผ่านการทำไป 8 ประตูจากการลงเล่นในเกมลีก 31 นัดฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เขาได้ลงเป็นตัวจริงเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้นทั้งนี้เขาย้ายมาจากฟลาเมงโกเมื่อปี 2021 และจนถึงตอนนี้ทำไปแล้ว 26 ประตูจากการลงสนาม 97 เกมให้กับเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม ไม่ถอดใจอัลฮิลาลสู้ต่อขอเปลี่ยนใจเตโอขาแข้งซาอุ รายงานจากอิตาลีระบุว่าอัลฮิลาลทีมดังจากซาอุดิอาระเบียยังไม่ล้มเลิกความพยายามในการคว้าตัวเตโอแอกนองเดสแบ็กซ้ายของปีศาจแดงดำเอซีมิลานแม้นักเตะจะเคยปฏิเสธข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงมาแล้วก็ตามอัลฮิลาลซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่อินซากิอดีตเฮดโค้ชของอินเตอร์มิลานเคยยื่นข้อเสนอจำนวน 35 ล้านยูโรให้กับมิลานพิจารณาเพื่อขอคว้าตัวเตโอมาร่วมทัพแต่ดีลดังกล่าวก็ล้มเหลวเนื่องจากนักเตะตัดสินใจไม่ย้ายไปเล่นที่ซาอุดิโปรลีกแม้จะได้รับข้อเสนอสัญญามูลค่าราว 18 ล้านยูโรต่อปีก็ตามหลังจากนั้นเตโอได้เจรจากับแอตเลติโกมาดริดซึ่งแม้ว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องส่วนตัวแต่ทั้งสองสโมสรยังไม่สามารถตกลงค่าตัวกันได้จึงมีข่าวออกมาว่ามิลานและยูเวนตุสพิจารณาการแลกตัวนักเตะระหว่างเตโอกับดูซานวลาโฮวิชโดยทั้งคู่มีมูลค่าในตลาดราว 30 ล้านยูโรและเหลือสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบันอีกเพียง 1 ปีเท่านั้นรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาเลียระบุว่าตัวแทนจากอัลฮิลาลได้เดินทางมายังอิตาลีเพื่อพบกับผู้เกี่ยวข้องในเมืองมิลานและผลักดันข้อตกลงนี้ให้เกิดขึ้นจริงทั้งนี้แม้อัลฮิลาลจะเคยยื่นข้อเสนอมูลค่า 35 ล้านยูโรซึ่งตรงตามที่มิลานต้องการแล้วแต่ปัญหาหลักอยู่ที่การโน้มน้าวให้เตโอยอมย้ายมาค้าแข้งที่ซาอุดิโปรลีกซึ่งสกายสปอร์ตระบุว่านั่นไม่ใช่เรื่องง่ายนัก อาร์เซนอลตกลงสัญญาส่วนตัวเชสโก้ลุล่วงเหลือขั้นตอนถกค่าตัวเท่านั้น ปืนโตใกล้ซิลดาวยิงสโลวีเนียเบนจามินเชสโก้แล้วและจ่อร่วมถิ่นเอมิเรตสเตเดียมหลังอาร์เซนอลตกลงสัญญาส่วนตัวเรียบร้อยเหลือเพียงเจรจาค่าตัวกับไลป์ซิกด้านโยเคเรสหลุดโผเพราะค่าตัวแพงเกินไปสื่อเมืองไส้กรอกเผยว่าอาร์เซนอลผ่านขั้นตอนตกลงสัญญาส่วนตัวกับเบนจามินเชสโก้กองหน้าของแอร์แบร์ไลป์ซิกเรียบร้อยและรอถกเรื่องค่าตัวกับต้นสังกัดนักเตะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะฉุดมาล่าตาข่ายในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าอาร์เซนอลอยู่ในช่วงล่าหัวหอกคนใหม่โดยทีแรกพวกเขามุ่งมั่นที่จะดึงวิกตอร์โยเคเรสมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ตัดสินใจล้มแผนลงแล้วเนื่องจากทีมแชมป์ลีกโปรตุเกสร้องค่าตัวของสตาร์ทีมชาติสวีเดนสูงลิบเกินกว่าทีมปืนโตพร้อมจ่ายหลังจากถอนความสนใจจากโยเคเรสทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าตกเป็นข่าวเล็งดึงเชสโก้มาร่วมทีมโดยล่าสุดบิลเผยว่าทีมจากพรีเมียร์ลีกตกลงสัญญาส่วนตัวกับดาวยิงทีมชาติสโลวีเนียในวัย 22 ปีได้สำเร็จแล้วและจะเจรจาค่าตัวนักเตะกับแอร์แบร์ไลป์ซิกเป็นลำดับถัดไปอย่างไรก็ดีมีการเผยว่าอาร์เซนอลไม่พร้อมจ่ายเงินระดับ 85.5 ล้านปอนด์หรือราว 3,762 ล้านบาทตามที่ทีมบุนเดสลีกาเยอรมันต้องการเพื่อแลกกับการปล่อยตัวสตาร์คนสำคัญออกจากทีมและจะพยายามขอลดจำนวนเม็ดเงินดังกล่าวลงเพื่อเซ็นสัญญากับแข้งเป้าหมายของทีมซึ่งมีผลงานสอยตะข่ายในฤดูกาลที่ผ่านมา 21 ประตู พร้อมซบซานโชตกลงนาโปลีได้แล้วแต่ยังติดเรื่องค่าตัวสกายสปอร์ตอิตาเลียสื่อของอิตาลีระบุว่าเจดอนซานโชแสดงท่าทีว่ายินดีซบนาโปลีแต่ปัญหาคือค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเอาไว้เจดอนซานโชปีกของแมนยูตอบตกลงกับนาโปลีไปแล้วว่าเขายินดีจะย้ายไปเล่นให้กับที่นั่นตามการรายงานจากสกายสปอร์ตอิตาเลียสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอิตาลี อนาคตของซานโชถูกจับตามองอย่างหนักพอตัวหลังจากที่เป็นที่เชื่อกันว่ารูเบน อโมริมเฮดโค้ชของแมนยูไม่คิดจะใช้งานเขาซึ่งตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาดาวเตะในวัย 25 ปีก็ตกเป็นข่าวกับหลายสโมสร อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าเรื่องค่าตัวถือเป็นปัญหาใหญ่เพราะแมนยูต้องการเงิน 25 ล้านยูโรหรือประมาณ 925 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตัวของซานโชแต่นาโปลีไม่พร้อมจ่ายเงินในระดับนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าซานโชเหลือสัญญากับแมนยูถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้น หรือหึงนิวคาสเซิลสนคว้าแรชฟอร์ดร่วมทัพ มีรายงานข่าวระบุว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดตัวรุกส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ แรชฟอร์ดในวัย 27 ปีถูกตัดชื่อออกจากทีม โดยครั้งสุดท้ายที่ลงเล่นให้กับปีศาจแดงคือเดือนธันวาคม ก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับแอสตันวิลล่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมา โดยกองหน้ารายนี้ทำงานได้อย่างน่าประทับใจที่วิลล่าพาร์คยิงได้ 4 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงสนาม 17 นัดในทุกรายการ แต่อนาคตของเขายังคงไม่แน่นอน และไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของรูเบน อะโมริมอีกต่อไป สัญญาของแข้งในวัย 27 ปี ซึ่งได้รับค่าเหนื่อย 315,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จะสิ้นสุดลงในปี 2028 และค่าจ้างของเขาคืออุปสรรคใหญ่ต่อการย้ายทีม อย่างไรก็ตามรายงานจากเดอะซันระบุว่านิวคาสเซิลพร้อมจะดึงแรชฟอร์ดไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานยังอ้างอีกว่าเดอะแม็กพายส์เชื่อว่าพวกเขาสามารถให้รากฐานที่มั่นคงแก่กองหน้ารายนี้ เพื่อสร้างและกอบกู้อาชีพการค้าแข้งของเขาขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ในขณะเดียวกันพวกเขายังมอบโอกาสให้กับแรชฟอร์ดได้ไปเล่นเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วย สเปอร์ถอนตัวเอมเบอร์โมจ่อซบแมนยูหลังตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเรียบร้อย ไบรอัน เอมเบอร์โมสตาร์เบรนท์ฟอร์ดในวัย 25 ปีกลายเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว หลังสเปอร์ถอนตัวจากการเจรจาอย่างเป็นทางการ แถมเจ้าตัวตอบรับข้อเสนอปีศาจแดงเรียบร้อย เหลือแค่เจรจาค่าตัวต้นสังกัดลุ้นปิดดีลตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ มหากาพย์การย้ายทีมของไบรอัน เอมเบอร์โมสตาร์ตัวรุกจากเบรนท์ฟอร์ดพลิกอีกรอบ หลังมีรายงานว่าหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจ ได้ถอนตัวจากการแข่งขันไปแล้ว โดยเอมเบอร์โมในวัย 25 ปีโชว์ฟอร์มโดดเด่นในฤดูกาล 2024-2025 ยิงไป 20 ประตูและจ่ายอีก 9 แอสซิสต์จากการลงเล่น 42 นัดรวมทุกรายการ ให้กับผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด และด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงทำให้เขาตกเป็นข่าวการย้ายทีม ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวแนวรุกทีมชาติเคเมรูนไปร่วมทัพ แต่เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมามีรายงานว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ได้เข้าร่วมวงแย่งลายเซ็นด้วยเช่นกัน โดยหวังใช้ความสัมพันธ์ระหว่างโทมัสแฟรงก์กุนซือใหม่ของทีม ที่เคยร่วมงานกับเอมเบอร์โมที่เบรนท์ฟอร์ดเป็นตัวโน้มน้าวให้เจ้าตัวปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามล่าสุดระบุว่าสเปอร์ได้ถอนตัวจากการเจรจาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวาเลนตินเฟอร์ลอง ผู้สื่อข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะจาก Transfer Insider เปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียว่าสเปอร์ถอนตัวจากดีลไบรอันเอมเบอร์โมแล้ว แหล่งข่าวบอกกับผมและลูดี้กาเดติว่า รายงานก่อนหน้านี้ตัวนักเตะให้คำมั่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว โดยเฟอร์ลองยังเสริมอีกว่า มีสัญญาณบวกจากการเจรจาระหว่างแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดในดีลของเอมเบอร์โมตามรายงานของผมและลูดี้กาเลติ พวกเขาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตกลงค่าตัวถาวร เอมเบอร์โมต้องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น ทั้งนี้ดูเหมือนว่าตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายของปีศาจแดง ที่ต้องเสริมขุมกำลังให้กับรูเบน อะโมริม หลังจากทีมจบอันดับ 15 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่ผ่านมา หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel คนคอบอลเช่นเดิม